สวัสดีครับผมชื่อว่านายนันทวัฒน์หลวงยศครับชื่อเล่นชื่อเลียวตัดครับผมปัญหาของผมอะครับคือผมรู้สึกว่าหน้าตัวเองมันไม่เท่ากันหลายคนทักมาแล้วผมก็อาจจะแบบรู้สึกไม่มั่นใจอะครับคือผมอะเป็นคนที่มีปัญหาด้านแก้มเยอะมากแล้วกรอบหน้าไม่ชัดครับไปแอบส่องมาเคสรีวิวต่างๆครับน่าทำมากเลยครับก็อยากลองทำบ้างครับ ล่าสุดเรียบร้อยครับผมสำหรับการทำ HIFU นะฮะก็ทีแรกอ่ะหมอก็เกริ่นมาเลยบอกว่าเนี่ยอาจจะเจ็บแบบแป๊บๆเหมือนเข็มจิ้มเงี้ยฮะสำหรับผมอ่ะผมเจ็บแบบไฟช็อตมากกว่าแต่ว่ามันทนได้ไม่ต้องทายาชาเลยหลังทำเสร็จข้างหนึ่งก่อนรู้สึกเลยว่ามันยกกระชับขึ้นมันทำให้รู้สึกถึงว่าเอ้ย ข้างที่เราไม่มั่นใจมาตลอดเลยเรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นกรอบหน้าของผมอะถ้าผ่านไปประมาณเดือน2เดือนอะมันจะเห็นผลชัดกว่าเดิมนะฮะเดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตกันนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะทำ HIFU นะครับหน้าเรียวแบบนี้นะฮะก็หรือว่ากระชับรูปหน้านะฮะก็แนะนำเลยนะครับที่เลอลักษณ์ครับผมสามารถติดต่อพี่ๆแอดมินได้ครับตามที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้ได้เลยครับ